วันนี้เรามา ทำภารกิจนะครับคุณผู้ชม มาทำพาสปอร์ตครับที่โรงเรียนวิทยาลัย เทคนิคจังหวัดน่านครับ นี่พอประชากรครับ นี่ประชากรอยู่รวมนี่ก็ประมาณ100คนครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราเข้าไปชุดที่สองน่าจะจำได้ชุดที่สอง เข้าไปแล้วครับ
บัตรประชาชนยื่นได้เลยนะครับ ตามเลยครับ
เอายืนแถวนะครับ
ตัดแถวมาหน่อยจ้ะ
กับบรรยากาศครับบรรยากาศ
เชิญหมายเลข A0
ตอนนี้ก็อยู่นี่ประมาณสัก
6
100 ท่าน
ที่ช่อง
เดี๋ยวผมขอ
7ค่ะ เชิญหมายเลข
จัดใบคิวครับใบคิว
A0057 ที่ช่อง 4ค่ะ
กี่ปีครับ
ครับ
เอา5 หรือ 10 ปีครับ
5 ปี
คุณณัฐพรอยู่ ต่อแถวด้านหลังครับ
เราเอา5 ปี เราไปต่อแถวด้านหลัง นี่เราได้5 ปี5 ปีประมาณปัน โอ้ตอนนี้น้องสาวผม
สวัสดีค่ะคุณมาลี
สวัสดี วันนี้อยู่หลุม
เชิญหมายเลข
เฮ้ย
A005 8ที่ช่อง 8ค่ะ เชิญหมายเลข A0
อ้าวเรานอนทางนี้เหรอ
5 5
อันนี้จ่ายตังค์มันก็
อาจจะ
ชำระเงิน
ชำระเงิน
ไปอ๋อ
1 5 ปี 5 ปี
ไปทำแล้วมันก็ไปคุณมาแล้วมันก็
ยังครับยัง
เออ
นี่แถวนี้คือยัง
เจ้าหน้าที่ แถวนี้เอาอันนี้
อ๋อ
ตอนนี้ อันนี้มาเอาบัตร
<laughs> คุณผู้ชมผม5 ปีมาเตี่ยผมลืมอ่ะ <laughs> พอบรรยากาศครับ ท่านผู้ชมที่บอกเคยมาต่อกับพ่อมาพอกันครับ วันนี้ผมจะลง YouTube ครับเพื่อท่านผู้ชมที่ผมมีประสบการณ์ในการต่อ พาสปอร์ตหรือวีซ่าก็ มากันได้ครับที่โรงเรียนเทคนิคครับวันนี้เปิดมาออกหน่วยครับ เปิดบอกว่าอันวันนี้ครับได้แค่ 1,000 คนนะครับ ก็ นี่สำหรับคนเมืองน่านก็หลายแบบนี้ครับนี่แบบ ประสบการณ์เดียว เคยมาเนี่ย สัก3 เตือแล้วครับ15 ปีครับ15 ปี อันนี้กับผมเนี่ยสามเตือแล้วครับ ในชีวิตนะครับ3 เตือ <laughs> พาสปอร์ต5 ปีนี่เสียเงินปั้นนะครับ เดี๋ยวเปิ้นว่า10 ปีนี่ปั้น5ของเบาแล้วครับผมจะอายุยืนถึง10 ปีก็บอกว่า เอาอายุยืนแค่ 5 ปีข้างหน้าก่อนก็แล้วกันครับท่านผู้ชม เนี่ยบรรยากาศนะครับ รายละเอียดจะใดท่านผู้ชมตี้มาก็มาเก็บมาหารายละเอียดเพิ่มนะครับ เพราะว่าคนมีหลายโต๊ะครับ ผมตอบบ่ได้นะครับ คลิปนี้ผมก็คงจะล่ำลาพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านไปก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามครับ บ่หันหน้าหันตากันแล้วครับ เพราะว่าปิดแมสกันหมดครับ